สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจแอดมินนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ มีค่าไม่ลดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กไม่ถึง 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ อยากเข้าบ้านนะคะ อยากได้ขนมไทยนะคะ ขนมครกขนมไทยนะคะ ขนมจีบนะคะ เข้ามาเอาได้นะคะ เป็นแนวทางฟรีนะคะ ขนมฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ รีบแวะเข้ามาเอากันได้นะคะ ตอนนี้เหลืออีก 88 คนเนาะนะคะ แล้วก็จะปิดบ้านแล้วนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี 6 มี 0 4 2 3 8สำหรับเด่นนะคะวัดใจนะคะ แอดให้เด่น 0 เด่น 0 กับเด่น 4 4 0 ตัวเดิม สำหรับเด่น 0 ก็จะมี 01 05 06 สำหรับเด่น 4 42 43 48 ชุดกัน 74 72 74 72 26 18 อย่าลืมนะคะ อย่าลืมตัวกลับเนาะ ตัวกลับก็จะเป็น 90 29 สำหรับกันเบิ้ลก็จะมี 55 77 22 ตัวเลขที่แอดมินชอบก็จะเป็น 0660 4224 2662 4774 อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 43 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า